สมาคมกีฬาจังหวัดจันทบุรีนะคะก็ได้จัดพิธีลงนามร่วมกับบริษัทรวมคนจันท์เพื่อคนจันท์เพื่อส่งทีมฟุตบอลจันทบุรี เอฟ ซี ค่ะเข้าแข่งขันฟุตบอลดิวิชั่น สอง ฤดูกาล สองพันสิบสี่ เน้นสร้างทีมเด็กจันท์ค่ะ ที่ห้องประชุมสมาคมกีฬาจังหวัดจันทบุรี อำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรี ดร.อิสุวุฒิตั้งเกียรติ นายกสมาคมกีฬาจังหวัดจันทบุรี ลงนาม Mou ร่วมกับนายประยุทธ์วาสนาวิน ประธานบริษัทรวมคนจันท์เพื่อคนจันท์ในการส่งทีมฟุตบอลจันทบุรี เอฟ ซี เข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลดิวิชั่น สอง ฤดูกาล สองพันสิบสี่ สำหรับการลงนามในวันนี้ทางสโมสรจันทบุรี เอฟ ซี ได้ทำสัญญา Mou กับทางสมาคมกีฬาจังหวัดจันทบุรี โดยใช้ชื่อบริษัทรวมคนจันท์เพื่อคนจันท์โดยมีเป้าหมายในการทะยานกลับสู่ศึกยามาฮ่าลีกวัน ซึ่งผู้เล่นในฤดูกาลนี้เป็นเด็กจันทบุรีเป็นส่วนใหญ่ ประกอบกับนักเตะต่างชาติบางส่วน พร้อมกับมีอาจารย์ปัญญาการเจริญ ผู้คร่ำวอดในวงการฟุตบอลไทย และผู้คลุกคลีอยู่ในวงการฟุตบอลจันทบุรี เข้ามาเป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนของทีมในชุดนี้ด้วย ในส่วนของงบประมาณทำทีมนั้นยังไม่มีการเปิดเผย โดยทางสโมสรจันทบุรี เอฟ ซี ได้ขอให้ผู้ใหญ่ใจดีที่มีใจรักในกีฬาฟุตบอล เข้ามาร่วมสนับสนุน เพื่อนำนักฟุตบอลที่เป็นเด็กจันทบุรีโดยกำเนิด ที่ไปเล่นอยู่กับทีมต่างๆในประเทศไทย กลับมาช่วยทีมจันทบุรี เอฟ ซี เพื่อนำสโมสรในการเลื่อนชั้นกลับดิวิชั่นหนึ่งอีกครั้ง สำหรับทีมจันทบุรี เอฟ ซี ในฤดูกาล สองพันสิบสี่ จะย้ายสนามแข่งขันจากสนามกีฬากลางจังหวัดจันทบุรี ไปทำการแข่งขันสนามมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณี จึงขอเชิญชวนพี่น้องชาวจังหวัดจันทบุรีร่วมชมร่วมเชียร์ทีมฟุตบอลจันทบุรี เอฟ ซี สำหรับวันและเวลาเปิดตัวสโมสรจะแจ้งให้ทราบในโอกาสต่อไป